สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีเคล็ดลับมาบอกนะคะ เคยไหมที่เวลาที่ลูกเอาห่อข้าวกลับมาจากโรงเรียนแล้วมันมันมันเยิ้มแล้วก็มีกลิ่นเหม็นนะคะ หืมเหม็นกลิ่นคาวมาก วิธีการง่ายๆที่จะดับกลิ่นคาว แล้วก็ทำให้กล่องพลาสติกไม่มันนะคะ ง่ายเลย เทน้ำใส่ บีบน้ำลา น้ำยาล้างจานลงไปนะคะ ไม่ต้องคำนึงว่าจะต้องใส่สูตรเท่าไหร่นะคะ ใส่เท่าไหร่ก็ได้นะ ให้กะกะเอาแล้วก็เกลือ น้ำ น้ำยาล้างจานแล้วก็เกลือนะคะ ปิดฝาและเขย่า เขย่าแล้ววางทิ้งไว้แค่ประมาณห้านาทีนะคะ แล้วก็ล้างออกไม่ต้องไปขัดไม่ต้องไปถูอะไรเลยเนี่ย เราแค่เขย่าให้มันเป็นฟองๆแบบนี้นะคะ เกลือน้ำแล้วก็น้ำยาล้างจานนะคะ แล้วก็ล้างออกรับรองเลยว่ากลิ่นคาวแล้วก็คราบมันหายหมดเกลี้ยงค่ะ นี่แล้วก็มาล้างออกนะคะโอ้โหไม่มันไม่มีกลิ่นเลย มันสุดยอดมาก จริงๆไม่ต้องมาวางไว้ถึงห้านาทีก็ได้นะ เมื่อกี้นี้เขย่าเขย่าแล้วก็ล้างเลยนะ นี่ไม่มันเลยนะคะ นี่ไม่มันเลย แต่ถ้าจะให้ดีทิ้งไว้ สี่ห้านาทีก็ดีนะคะ มันจะได้สะอาดแบบเกลี้ยงเกลานะ